มาสู้กัน ย่อ เตะ ขาขาดเลย ถึงแม้ฉันจะเสียขาข้างหนึ่งแต่ฉันก็ยังสู้ได้นะ ย่า ถึงแม้แกจะทำให้เสื้อฉันขาดได้ แต่ระวังไว้เถอะฉันจะผลักแกลงไปในมิตินั้น มิติอะไร มิตินี้อะไร โอ้อะไรเนี่ย ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ยโอ้ยเฮ้ยพวกเรามันอยู่นั่น ลุมกระทืบมัน โอ้เต็มหน้าเลยย่า โอ้นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
กูเนี่ย
มีดงั้นเหรอ เก่งไม่รอดหรอกนะ งั้นเหรอฉันจะหยิบมีด
อีจุดกูหาย
หลบใช้ skill หลบเอาค่อยไปไหนแล้วเนี่ย ย่าปักเข้าไปที่หัว โอ้ฉันรอดแล้ว เฮ้ยฉันจะฆ่าแก ใครเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้เอาแทงมันไม่ตายอ่ะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ โอ้ บินไปแล้ว โอ้ยหลังฉันหักแล้วอ่ะ แกน่ะต้องตาย ย่าส่งไปในมิติวาร์ปโอ้ยจะอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหเดอะแม็กก้ากันเหรอไม่เป็นไรฉันจะทำแบบนี้ไงล่ะกระโดดขึ้นไปแล้วจากนั้นก็เอามีดฟันหัวต่อยหัวมัน โอ้ยแล้วจากนั้นก็แทงท้องมันฉันรอดแล้ว ทำไมมันถึงยังไม่ตายแล้วเนี่ย โอ้ ฉันได้กลับมาอยู่เวอร์ชันเก่าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยมีปืนพกติดมาด้วยฮะ แกคิดเลยแกจะเล่นไปได้นะอย่า ไม่มีทางหรอกนะ อย่า นี่ โอ้ โหกลับไปเลยไหมล่ะ โอ้ลุกขึ้นมาปั๊บโอ้ย แกคิดว่าแกจะรอดไปได้ เฮ้ยอย่า อย่า มันน่าจะตายแล้วนะเนี่ย
อายุดา
โอ้มันตายแล้ว
ไอ้สัตว์
เฮ้ข้ายังไม่ตาย แต่ข้านั้นสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ยังไงล่ะ
ฮะ
โอ้โหหัวหลุดเลยกันเหรอ
คาริโกดา
เอาเฮ้ยทำไมศพมันลอยไปบนฟ้าล่ะ
คาริโกดา เออกูจะเป็นเฮียอะไรสัตว์สองแฟนที่เฮียอะไรไม่ขายอะไร
เอ้ย เอ้ยเขาก็ยิงเบ้างั้น ต่อยไข่อ้ามือขาด
กูเบื่อคาริฟูอะ เบื่อคาริฟูอะ
ไปเลยอ้อ อาฮ่า